แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ เอ็น ยู สกุลเงิน เอ็น ยู เนี่ยเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของ เทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับ โซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับหนึ่งที่หนึ่งนั้นจะเป็นโซนแนวรับอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดห้าเก้าเก้าแปดหก โซนแนวรับที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดห้าเก้าแปดเจ็ดหก โซนแนวรับที่สามนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดห้าเก้าเจ็ดหนึ่งแปด ส่วนเทคนิคกลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่งหรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สองหรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สาม เมื่อโซนแนวรับทั้งสามแนวมาทดสอบ เมื่อมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกศูนย์หกเจ็ดแปด และวาง stop loss ไว้ที่โซนราคา ศูนย์จุดห้าเก้าห้าหนึ่งเจ็ด ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงิน เอ็น ยู ซึ่งเราจะรอเข้าสัญญาณ buy นั้นที่โซนแนวรับทั้งสามแนว